โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ James Ch TV ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ 1,000 เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด Follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย Let's go
No fun and simple love.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม James Ch TV กันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ แล้วก็มาอยู่กับผมใน MTA Serve DYS CITY อีกแล้วนะทุกคน แล้วคือในวันนี้ไว้ผมจะพาทุกคน ไป process กัญชากัน เห็นมีคนดูแบบเม้นต์กันมาว่าเอ้ยพี่ครับผมแบบ อยากรู้จุด process กัญชาครับผม ได้เลยเดี๋ยวพี่พาไป ถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนนะ ก็ขอคนละ1ไลค์และ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะ แล้วในช่วงนี้เสียงอาจจะดูแบบแปลกๆเนาะ ใช่แล้ว ส่วนใครที่รอติดตามประเทศDiamond Tower เหรอ Diamond Tower เป็นอะไรก็ไม่รู้แหละตอนนี้มันจะเปลี่ยนชื่อเป็น Star City เหมือนเดิมไหมทุกคนนะ ใครที่รอติดตาม Star City ก็นั่นแหละ คือ Star City ไว้ทุกคน รอเปิดตัวรอหน้าชุมชนนะทุกคน เปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันหน้าชุมชน โอเค ผมจะว่าทุกคนไปครับไม่ใช่ดิไป process กัญชา นี่คือกัญชาที่ผมดองไว้เมื่อตั้งแต่1 ล้านปีที่แล้วทุกคน เนี่ยใครสนใจทุกคนนะเนี่ยอะไรต่างๆก็นั่นแหละก็ตามนั้นเนาะ อะไรประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ มี5ใบเนาะโอเคครบ5ใบ เอาค่อยเก็บแล้วกันผมไม่เก็บเนาะ โอเคตำรวจมีเท่าไหร่มี2โอเค process ได้ มา ก็จุดที่ผมพาทุกคนไปนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะบอกหลังจากที่ถึงที่นู่นเนาะ โอเคก็ตามนั้นทุกคนนะกดคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ โอเคทุกคนผมได้ทำการ mark ทางมาแล้วเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องกอคลิปนะทุกคนนะคลิปนี้ไม่ยาวแน่นอน ผมพูดว่าไม่ยาวคือไม่ยาวทุกคนนะ เอา มาเดี๋ยวไปดูกันเลยก็รถผมก็แรงนะยังไม่ได้จูนเลย R32 ผมเนี่ย ซื้อมาแต่ part ไหนยังไม่จูนเลย โคตรนานเลยทุกคน มาเราพากันไปเลย ผมไม่แน่ใจนะว่าคลิปนี้จะได้ยินเสียงในตัวเกมหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ลองปรับดูแล้วนะทุกคนนะ อะไรประมาณเนี้ย ขึ้นหน่อย โอเคทุกคนเราจะซิ่งไปเมืองบนกันไม่ถึงเมืองบนนะผมว่า โอเคเลี้ยวซ้ายตรงนี้เนาะ ตามผมมาเลยทุกคน รัดเลาะเหมืองไปเลี้ยวซ้าย เสียงในคลิปนี้อาจจะดูแบบผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะทุกคนนะขออภัยณที่นี้เลยโอเคคุณทุกคนจะเจอกลับเขาเรียกว่าปั๊มน้ำมันซ้ายมือนะก็ใครที่น้ำมันจะหมดก็แวะเติมได้เหมือนผมตอนนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาเติมแล้วกัน โอเค มาถึงนี่แล้วก็จะเลี้ยวขวาทุกคนเลี้ยวขวาเห็นสะพานนี่เลี้ยวขวาเลยคนตรงไปเลย ไม่ต้องอยู่ทุกคนมิดเลยเหยียบมิดเลย ใครที่รอกัญชาทุกคนนะแพ็คกัญชาส่วนจุดเก็บกัญชาก็สามารถย้อนไปดูได้เนาะเพราะว่าผมน่าจะบอกไปแล้วเนาะน่าจะยังไม่เปลี่ยนที่นะทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดแต่แพ็คอะเปลี่ยนแล้วเอาเลยหลุดพี่หลุดโอเคนี่คือเขตของ Area นะทุกคน Area 51 หรือเปล่าไม่เชิงว่า Area 51 ใน MTA มันเรียกว่าอะไรวะผมลืมแล้วรู้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันน่าจะเรียกว่า Area 51 มันจะมีทางเข้านะทุกคนนะไม่ใช่ทางนี้เนาะให้ทุกคนมาทางเนี้ยเนี่ยเลี้ยวซ้ายทุกคนจะเจอพรมแดงสีเนี้ย นี่เลยเข้าไป โอเค ทุกคนอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมว่ามันอยู่ตรงไหนนะผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหน ทุกคนบอกอ้าวไอ้เหี้ยนี่มึงหลอกกูเนี่ยไม่ได้หลอกนะทุกคนใจเย็นใจเย็น นะเดี๋ยวผมจะบอกว่าทุกคนอยู่ตรงไหนนะ นี่จุด Area 51 นะทุกคน ให้ทุกคนมาจอดตรงนี้เนาะแล้วก็ยืนภาวนาสัก30วินะทุกคนนะไม่ใช่ละใจเย็นๆโอเคเอาจริงจังละ ก็ Area 51 จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะเนี่ยตรงนี้เลย ก็ตามมานะทุกคนนะแล้วก็เนี่ย ก็ถ้าทุกคนอยู่นี่ก็เนี่ย มาเนี่ย โอเค ถ้าทุกคนตามผมลงมาตรงเนี้ยเอารถลงมาก็ได้นะเดี๋ยวผม โอเค ผมว่าเอารถลงมาดีกว่าผมกลัวว่ะกลัวตำรวจมา ถ้าทุกคนถามว่าเอ้ยพี่จะกลัวตำรวจทำไมครับตำรวจไม่มาสอดส่องหรอก เฮ้ยแต่ผมก็ตื่นเต้นนะทุกคนนะก่อนจะโดนล่อทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเอารถไปจอดข้างล่าง โอเคถ้าทุกคนถามว่าทางเข้าอยู่ไหนแล้วพี่ ตรงนี้ทุกคนนะมาตรงนี้เลย ทุกคนจะถามว่าอ้าวพี่โอ้โหมันใหญ่ขนาดนี้มันจะไปเจอได้ยังไงล่ะพี่โอ้โหมันโคตรใหญ่เลยดู ใหญ่มาก ทุกคนนะตามผมมาตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลย เห็นบันไดนี่ปะนั่นแหละขึ้นไป เนี่ยดูเนี่ยทุกคนเนี่ยตรงนี้เลย เนี่ยตรงนี้เลยทุกคนเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยโอเคเนี่ย นี่ ตรงนี้เลย เอ้ยทำไมตรงนี้ไม่หายจะทำปกคลิปตรงนี้เลยโอเค นะ ตามนี้ทุกคน โอเค อันนี้ทุกคนเดินเข้ามาโพลเลยนะ ตำรวจมีโพลได้เห็นปะ หล่อเท่จริงเลยเรา นี่ก็โพกัญชาตรงนี้นะทุกคนนะก็ตามนั้นเลยอ่ะ ก็มาตรงนี้ตำรวจ2คงไม่มีแบบอัปเดตใช่ไหมแบบคนโพกัญชาตำรวจวิ่งมาเงี้ย ไม่มีนะโอเคทุกคนเราก็จะได้เป็นวีดนะทุกคนนะเราออกจากที่ดีกว่า เรามีความผิดกฎหมายนะทุกคน ผมกลัวมากตอนเนี้ย แบบกลัวแบบจนแบบ ขนลุกกันตอนเนี้ย โอเคเราออกจากที่กันเลยดีกว่า ทางออกทางไหนวะทางนี้ใช่ไหมโอเค ทำยังไงก็ได้ทุกคนที่เราจากบริเวณนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวตำรวจมา โอเคซิ่งมาทางนี้ใช่ปะ เอ้ยใช่ป่าวะทุกคน ถูกปะ ไม่ได้มากไปที่ผมลืมเออใช่ใช่มันจำบ้านหลังนี้ได้ใช่ใช่ทุกคนใช่ใช่ ถ้าถามว่าพี่ครับแจกแผนที่อันนี้หน่อย What เพิ่งเห็นเอาจริงดิ ถ้าทุกคนถามว่าพี่ครับแจกแผนที่ของ ตัวเขียวๆหน่อยผมก็ไม่รู้นะทุกคนผมก็ไม่ได้ทำงานดำเนาะไม่เห็นเหรอทำไมผมมีเม็ดยาทั้ง30อันเลยวะ โดยที่แบบผมแบบไม่ได้อะไรเลยนะ เติมน้ำมันก่อนทุกคน มีเงินเติมไหมเนี่ยเราเนี่ย เอ้ย เติมน้ำมัน หมดตังค์แล้วมั้งเนี่ยอ้าวเงินไม่พอ หมดตังค์เลยเหลือ4 บาทโดน จบแล้วอย่างเงี้ย โอเคทุกคนเราไปนู่นเลยมา จะทำกลับไม่ได้วะทางกลับทางไหนวะ สงสัยต้องเปิดแผนที่อีกแล้วทุกคนเช็คแป๊บอ๋อ เลี้ยวขวาลงไปเลยใช่ไหมโอเคเลี้ยวขวาลงไปเลย คงไม่มีตำรวจมาแถวนี้เนาะ อ๋อใช่ใช่ใช่เลี้ยวขวาลงไปเลยเพราะว่าเราจะผ่านกับตรงนี้ เราก็ลงนี่ไปเลย โอเคแล้วเราก็มาตรงนี้ทุกคน เห็นปะมันใกล้มากเลยเว้ยทุกคน แต่ของอันที่แล้วนะทุกคนมันจะอยู่ใกล้มากใกล้จริงๆว่ะแบบ เลเวลกับอันนั้นหาแป๊บเดียวจะหลุดใจเย็นรถคันนี้ใจเย็นก่อนทุกคนบอกว่าพี่ครับมันก็มาถูกเลนนะที่ผมบอกใจเย็นคือบอกรถตัวเองเว้ยไม่ใช่บอกรถมัน ดูดิคุมยากมากเลย คุมไม่ได้อย่าหาคุมทุกคน ทุกคนไม่ใช่ผมครับ ที่แบบคุมรถคันเดียวได้นะโทษทีอ่ะ เนี่ยเห็นปะ โอ้ยกระตุกมากทุกคน frame rate drop โอเค ก็มาเก็บกัญชาละ พอละ เก็บกัญชาแล้วทุกคนไม่ไหวละ โอเค เก็บกัญชาแบบ เก็บดิ ตอนนี้ผมก็มีอยู่3ใช่แต่รอพาหน้ามันจะมาคราฟใหม่ทุกคนที่อยากไปทำกัญชาใหม่ โอ้ลิขสิทธิ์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 ใจเย็นๆโอเค ก็สมควรแก่เวลานะทุกคนนะเพราะว่ามันก็มีแค่นี้ไว้เพราะว่า นั่นแหละก็สมควรแก่เวลาแล้วอ่ะแถมให้สักอย่างหนึ่งก็แล้วกันจุดเก็บกัญชาอยู่ตรงนี้ทุกคนอยู่ตรง เดี๋ยวครับแป๊บ นี่ ตรงเนี้ยเนี่ยนี่นะทุกคนนะ ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้ผม mark ไว้ นี่เนี่ยอันนี้ก็จุด airdrop เรามาตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะ นี่คือจุดเก็บนะทุกคนลองไปดู ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดเอ้ยผิดทุกคนใจอย่าไปตรงนั้นเอ้ยลืมดี อันนี้ทุกคน โทษผมลืม ให้อภัยผมด้วย ทุกคนลองไปหาเองแล้วกันไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้แต่ผมสันนิษฐานว่าตรงนี้ดีกว่าผมไม่ได้ไปเป็นเดือนแล้วโอเคเข้าใจปะ ตรงนี้นะเนี่ยนะ confirm ตรงนี้ confirm เลย โอเค ก็สมควรแก่เวลานะทุกคนนะก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะ ขอคนละ1ไลค์และ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป โอเค ไปละบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.